มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เสียงเป็นยังไงบ้าง เสียงเป็นยังไงบ้างจ๊ะ เสียงเป็นยังไงบ้างครับชัดไหมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้มาอยู่กันชุดที่ไม่ค่อยได้ไลฟ์มานานมากๆแล้วนะสำหรับเซตนี้โหน่าจะหลายเดือนนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมเราไม่เคยไลฟ์ชุดนี้เลย ตั้งแต่ปีที่แล้วมืดอะใช่ไหมพี่เหมือนพี่มืดไหม เสียงเป็นยังไงบ้างครับเสียงชัดไหม เสียงกระตุกไหมภาพเป็นยังไงบ้างภาพเบลอภาพอะไรยังไงแจ้งได้นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สิบห้าท่านแล้วครับสิบห้าท่านแล้วเดี๋ยวยี่สิบผมเริ่มบรรเลงเลยนะครับ โอเคก่อนอื่นเลยนะครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับวันนี้อยู่กับร่มไทรไลฟ์สดครับผมโบ๊ทเช่นเคยครับวันนี้เราอยู่กันที่สาขาบางบอนนะครับหรือบางแคนั่นเองนะครับผมเป็นสาขาแรกเลยนะครับวันนี้จะพามาแนะนำชุดห้องนอนต้องบอกต้องอย่างที่เรียนเมื่อข้างต้นว่าเราไม่ค่อยได้ไลฟ์ก็เลยมาไลฟ์กันสักหน่อยหนึ่งสำหรับชุดนี้ชื่อชุดว่า Luxury gold นะครับ ชื่อชุดว่า Luxury gold นั่นเอง นะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ โอเคชุดนี้นะครับหนึ่งชุดเจ็ดชิ้นนะครับราคาปกติจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับได้ทั้งหมดตามนี้เลยนะเตียงตู้ข้างตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งเก้าอี้ตู้วางทีวีแบบนี้นะครับครบเซ็ต หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับผมตอนนี้มีโปรโมชั่นลดให้ สองหมื่น เหลือเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เดี๋ยวผมจะพามาดู detail ใกล้ๆนะครับแต่ก่อนอื่นเลยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะสามสิบเก้าท่านแล้วยังไงก็สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีกับทุกๆท่านเลยนะครับผม สี่สิบแล้วสี่สิบแล้ว เดี๋ยวรอสักสองนาทีครึ่งแล้วกันนะก็ดูเต็มๆไปก่อนไม่เห็นเห็นไม่เต็มขอเต็มๆหน่อยโอเค สี่สิบหกแล้วครับผมชุดนี้ครบเซตแบบนี้นะครับงานสวยๆแบบนี้งานไม้จริงแกะสลักแบบนี้นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน มีส่วนลดให้ สองหมื่น เหลือเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน จัดส่งพร้อมติดตั้งให้ฟรีทั่วประเทศไทยเลยนะครับสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งให้ทันทีครับและอีกเรื่องนึงนะครับก็คือทางร่มไทรของเราเนี่ยเปิดทุกวันนะหน้าร้านเปิดทุกวันนะครับเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงสองทุ่มไม่มีวันหยุดนะครับเปิดทุกวันสามารถเข้ามาชมสามารถเข้ามาดูงานจริงก่อนได้นะครับและอีกเรื่องนึงก็คือในส่วนของการวัดหน้างานบ้านลูกค้านะครับในส่วนของการวัดหน้างานบ้านลูกค้าเราก็ยังมีบริการอยู่นะใครที่อยู่ในละแวกกรุงเทพนะครับขออนุญาตช่วงนี้ขอเป็นในกรุงเทพก่อนนะครับถ้าใครสนใจ inbox มาคุยรายละเอียดกันได้นะครับวัดหน้างานก็คือวัดขนาดห้องให้ครับว่าสามารถวางอย่างเช่นว่าจะสนใจเซตนี้เดี๋ยวผมก็จะไปวัดให้ว่าหน้างานเนี่ยที่บ้านคุณลูกค้าเนี่ยสามารถวางได้ไหมนั่นเองนะครับผมเสียงชัดไหมครับเสียงชัดไหมเอ่ยบอกหน่อยเร็ว ครับ เสียงชัดไหมจ๊ะ ภาพเป็นยังไงบ้างชัดไหมใครอยากจะดูอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถอ่า คอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเพิ่มเติมนะครับอ่ะงั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับชุด Luxury Gold หนึ่งชุดเจ็ดชิ้นนะครับจะประกอบไปด้วยชิ้นแรกเลยนะครับเตียงนอนขนาดหกฟุตครับ ตัวนี้เป็นเตียงนอนขนาดหกฟุตนะครับเป็นงานไม้จริงตัวนี้สูงตัวนี้จะสูงสองเมตร ตัวหัวนะครับถ้าจะไม่ผิดจะสองเมตรสิบ สองเมตรสิบเซนเลยนะเพราะสูงมากซึ่งสวยอลังการเลยนะครับแล้วพวกนี้เป็นงานไม้แกะสลักนะครับนี่ ให้ดูหัวเตียงใกล้ๆนะครับ สวยมากนะ Luxury Gold ใครสนใจนะ inbox เข้ามาได้เลยนะมีของพร้อมส่งนะและที่สำคัญเลยคือเหลือไม่กี่ชุดแล้วสำหรับ Luxury Gold นะครับเหลือไม่กี่ชุดแล้วจริงๆนี่งานจริงสวยมากคุณลูกค้าจ๋า นี่ครับผมครบเซต หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะถ้าช่วงนี้นะช่วงนี้ครบเซตเตียงตู้ข้างตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งเก้าอี้ตู้วางทีวี หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เท่านั้นสั่งวันนี้พรุ่งนี้ผมส่งให้เลยครับผมไอ้อ่ะมาดูกันต่อนะครับในส่วนของตัวหัวเตียงนะหัวเตียงจะเป็นหนังไมโครไฟเบอร์อย่างดีนะครับผมแล้วก็ตัวจะมีการปักหมุดด้วยคริสตัลนะครับ ตัวโครงสร้างนะครับเป็นงานไม้โอ๊กแกะสลักนะครับแล้วก็จะมีการเขียนลวดลายด้วยสีทองนะครับส่วนตัวส่วนตัวโครงเลยเนี่ยสีขาวเนี่ยจะเป็นสีขาวงาช้างนะครับจะเป็นขาวครีมสวยครับสวยกำลังดีเลยนะครับแล้วสิ่งสำคัญเลยคืออลังการงานสร้างมากๆครับผมขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับดูจากเกาหลียังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับอ่ามาดูปลายเตียงกันต่อนะครับนี่ปลายเตียงก็มีเป็นหุ้มด้วยหนังเหมือนกันนะนี่ครับผม ตัวสีหนังเนี่ยจะเป็นสีเป็นสีทองอ่อนหรือเป็นสีเนื้อ ทองอ่อนๆใช่ไหม เป็นสีทองอ่อนๆนะครับสวยมากจริงๆให้เขาเรียกว่าให้ความรู้สึกที่สบายตาครับไม่ไม่ฉูดฉาดจนเกินไปแต่ได้แต่ได้ความที่ยังคงสวยอยู่ความอลังการก็ยังคงอยู่นะครับนี่ปลายเตียงสวยมากนะครับใครสนใจนะเฉพาะเตียงก็ขายนะครับชิ้นใดชิ้นหนึ่งอยากได้แค่อยากอย่างใดอย่างหนึ่งก็ยินดีนะครับผมอ่ะไปดูกันต่อในส่วนของตัวตู้ข้างเตียงครับตู้ข้างเตียงจะได้ทั้งหมดหนึ่งคู่นะครับตู้ข้างเตียงจะได้ทั้งหมดหนึ่งคู่เลยนะครับมีทั้งหมดสามลิ้นชักเดี๋ยวขออนุญาตนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนี่ยผมเข้ามาดูใกล้เลย ตัวนี้นะครับตู้ข้างเตียงจะมีทั้งหมดสามลิ้นชักนะให้ดูงานด้านบนตัวนี้อันนี้จะเป็นดอกโบตันเหมือนกันนะ นี่สวยมากนะครับ นี่มีทั้งหมดสามลิ้นชักนะครับและทั้งสามลิ้นชักเนี่ยให้ดูมีสีแดงๆข้างในเห็นไหมอันนี้เป็นกำมะหยี่นะครับจะได้ช่วยถนอมของที่จะเอามาใส่ที่จะเอามาวางนั่นเองจะให้จะได้ไม่ต้องเป็นรอยนะครับตัวตู้ข้างเตียงจะได้ไปทั้งหมดหนึ่งคู่นะตัวตู้ข้างเตียงตรงนี้จะได้ไปทั้งหมดหนึ่งคู่หรือสองข้างเลยนะครับผมเตียงตู้ข้างผ่านไปแล้วมาดูตัวนี้ก่อนต่อเลยนะครับในส่วนของตัวตู้เสื้อผ้านะครับตู้เสื้อผ้าตัวนี้จะเป็นขนาดหกบานนะหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับทั้งหมดหกบานนะตัวนี้หกบานขนาดสองเมตรหกสิบเซนนะครับตัวนี้จะกว้างเป็นพิเศษนิดนึง นะครับถ้าเป็นของซีรีส์พวกนี้นี่ด้านในจะอารมณ์ประมาณนี้ครับผม นี่ราวแขวนจะอยู่ด้านข้างนะ หรือถ้าด้านในเนี่ยคุณลูกค้าอยากจะให้เปลี่ยนแบบไหนเนี่ยหมายถึงว่าจะเอาชั้นมาเพิ่มหรืออยากจะให้มีราวแขวนทั้งหมดอะไรยังไงตรงนี้แจ้งได้เลยนะครับสามารถดัดแปลงให้ได้หมดนะครับผมได้ทุกอ่า อ่าได้ทุกได้ได้ทุกตามความต้องการเลยง่ายๆเลยนะครับนี่อันนี้มี soft close ด้วยปิดเองนะครับอันนี้เป็นตู้หกบานนะด้านข้างนี้ก็จะเป็นราวแขวนนี่ครับผม นี่แล้วดูด้านดูด้านหน้าด้านหน้าสวยมากนะตัวนี้เป็นงานบานโค้งเลยนะเนี่ยครับอันนี้ที่ผมจับอยู่เนี่ยเป็นงานบานโค้งนะครับนี่ให้ดูความโค้งแล้วก็มีลวดลายตัวนี้งานมือด้วยนะสวยมากครับคุณลูกค้า กลับจากเกาหลีจะมาใช้บริการยินดีครับผมรอมอบบริการดีๆให้อยู่นะครับผมสนใจยังไง inbox มาคุยรายละเอียดกันไว้ก่อนได้ครับอยากจะดูสินค้าเพิ่มเติมหรืออยากจะสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ inbox เข้ามาคุยกันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพอกลับมาจะได้มาใช้บริการได้ทันทีแล้วก็ไม่ต้องรอนานด้วยนะครับอ่ะตู้เสื้อผ้าผ่านไปเดี๋ยวนะหนึ่ง สอง สาม สี่ตู้เสื้อผ้ามาดูตู้วางทีวีบ้าง ตู้วางทีวีเป็นชิ้นที่ห้านะครับผมนี่ตัวนี้จะขนาดสองเมตรสิบนะครับตัวนี้จะวางได้หูยวางทีวีแปดสิบหกนิ้วเก้าสิบนิ้วได้สบายๆนะครับ นี่ชุดนี้ครบเซตนะ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ไม่ขายนะครับขายเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นได้ครบครบแบบนี้เลยนะเตียงตู้ข้างเตียงตู้เสื้อผ้าตู้วางทีวีโต๊ะเครื่องแป้งเก้าอี้แบบนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เท่านั้น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับผมสวัสดีทั้งเจ็ดสิบสองท่านด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อ่ะต่อว่ากันต่อเลยดีกว่าในเรื่องในเรื่องของตัวตู้วางทีวีนะครับนี่ตู้วางทีวีตัวนี้นะครับขนาดสองเมตรสิบเซนนะครับแล้วก็จะมีตัวช่องด้านตรงกลางนี่อันนี้จะไว้วางพวกเครื่องเล่น ดี วี ดี อะไรอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีลิ้นชักให้อีกสองลิ้นชักนะครับ นี่ครับผม จะมีลิ้นชักให้ด้วยมีกำมะหยี่ด้วยนะตัวนี้จะมีชุดนี้จะมีกำมะหยี่ทุกชั้นเลยนะครับ นี่ นะครับแล้วก็บานตรงหน้าบานด้านข้างนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นี่เป็นบานเปิดแบบนี้ครับผม นี่เป็น soft close ด้วยนะอ่าแล้วก็เนี่ยครับจะมีลวดลายอย่างเงี้ยสวยมากนะตัวเนี้ยงานงานจริงสวยนะครับใครสนใจนะ inbox มาคุยกันได้นะครับสนใจจริงๆ inbox เข้ามาคุยกันได้แล้วถ้าใครที่มาจากไลฟ์สดด้วยนะผมมีส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมให้อีกด้วยถ้าบอกว่ามาจากไลฟ์สดนะครับอ่า มาดูกันต่อเลยนะครับในส่วนของตัวชิ้นที่หกและเจ็ดนั่นเองนะครับชิ้นหกและเจ็ดก็คือในส่วนของเป็นจะจะเป็นในส่วนของตัวโต๊ะเครื่องแป้งครับผมโต๊ะเครื่องแป้งพร้อมเก้าอี้นั่นเองนะครับ นี่ครับผม ขออนุญาตนั่งให้ดูเพื่อเห็นความใหญ่เวอร์วังอลังการของชุดนี้นะครับ ตัวโต๊ะเครื่องแป้งนะครับขนาดเมตรเจ็ดสิบอ่าเมตรเจ็ดสิบเซนครับตัวนี้จะเมตรเจ็ดสิบเซนนะครับนี่แล้วดูด้านใน ลิ้นชักจะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับมีทั้งหมดเจ็ดลิ้นชักนั่นเองนะครับนี่จะมีทั้งหมดเจ็ดนะ นี่ครับผม และด้านหน้าด้านหน้าเก๋เนี่ยก็อย่างที่เรียนว่าจะมีในส่วนของตัวดอกโบตันอยู่ด้วยสวยมากครับสวยมากๆถ้าใครที่ชอบงานแนวสีทองอันนี้จะเป็นตอบโจทย์ของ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 คุณลูกค้าที่จะชอบงานสไตล์สีทองงานเจ้าหญิงหวานหวานงานหวานหวานชุดนี้สวยมากๆนะครับและที่สำคัญเลยก็คือถ้าใครที่ไม่สะดวกมาร้านนะถ้าใครที่ไม่สะดวกมาร้านทางเราเนี่ยมีบริการวิดีโอคอลหาคุณลูกค้าได้นะครับหมายถึงว่าเอออยากเห็นงานจริงๆแบบ real time เลยสดๆเลยแต่ไม่อยากดูในไลฟ์สดอะอยากจะส่วนตัวได้ไหมยินดีครับโทรมาหาได้เลยเดี๋ยวผมจะพามาดูเพิ่มเติมนะครับจากในไลฟ์สดก็คืออยากจะเห็นงานใกล้ๆอยากจะเห็นงานซูมลึกๆเลยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมส่วนนี้ก็เป็นอีกบริการเสริมเข้ามานะครับถ้าใครสนใจนะ inbox เข้ามาคุยกันได้และที่สำคัญเลยนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะได้ข้อเสนอที่ไหนมาก็ตามนะครับทางร่มไทรเฟอร์นิเจอร์ยินดีมอบข้อเสนอที่ดีกว่าให้แน่นอนครับและที่สำคัญไปอีกเรื่องนึงคือของเราเนี่ยพร้อมส่งนะพร้อมส่งจริงๆสั่งวันนี้พรุ่งนี้ผมส่งให้เลยไม่ต้องรอนานให้เสียเวลานะครับ วันนี้มีใครสงสัยอะไรไหมวันนี้ขออนุญาตจบเร็วนิดนึงนะครับ มีใครสงสัยอะไรไหมครับอ๋ออีกเรื่องนึงนะครับก็คือชุดนี้ครบเซตนะ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ครบเซตมีเตียงมีตู้ข้างเตียงตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งเก้าอี้ตู้วางทีวีแบบนี้เลยครบๆนะครับถอยไปให้เห็นเต็มเซตได้ไหมครับโอเค เต็มเซตแบบนี้เลยครับเต็มเซตแบบนี้เลย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เท่านั้นโหต้องไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมไกลจัง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับชุดนี้นะครบครบแบบนี้ส่งฟรีทั่วประเทศไทยด้วยนะ ส่งฟรีทั่วประเทศไทยสั่งวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปส่งให้เลยนะครับผมไม่มีค่าบริการเพิ่มเติมนะก็คือราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เนี่ยรวมค่าจัดส่งแล้วรวมทุกอย่างแล้วเบ็ดเสร็จจ่ายเท่านี้พอส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับผม มีใครสงสัยสำหรับอ่าชุด Luxury Gold ไหมเดี๋ยวมีไลฟ์สดเราจะมีทุกจันทร์พุธศุกร์นะครับมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ กดติดตามไว้เลยนะครับช่วงเวลาโดยประมาณนะสามโมงครึ่งถึงสี่โมงอยู่ราวๆประมาณนี้ครับสามโมงครึ่งสี่โมงครึ่งนะครับผมยังไงก็กดติดตามไว้เลยนะครับจะได้จะได้ไม่ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของเพจร่มไทรเฟอร์นิเจอร์ของเรามีโปรโมชั่นดีๆมีไลฟ์สดสวยๆหรือมีงานอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม ถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรแล้วนะครับ ขออนุญาต มีสงสัยอะไรไหมครับผม หน้าร้านเปิดทุกวันนะครับหน้าร้านเปิดทุกวันนะเปิดตั้งแต่เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสองทุ่มไม่มีวันหยุดนะหน้าร้านเปิดทุกวันนะถ้าใครสนใจมาได้ตลอดเลยนะครับทั้งสองสาขานะทั้งเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับแล้วก็ที่นี่ที่บางแคนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ